นี้เรามาชมโรงหนังในบ้านนะครับ วันหยุดนะครับ
นี่อยากบอกมานานหรือยังเนี่ย
วันนี้เด็กๆอยากดูหนังใหม่ล่าสุดในโรงหนังในบ้านของเรานะครับ
สมควรแหละ
เลยวันหยุดนะครับ
คือเออ
ต้ายังไม่เข็ดครับ
ผมดีใจจริงๆ
ชวนเพื่อนมาดูหนังที่บ้านนะครับ
ที่คุณมีความสุข
คราวที่แล้วชวนมาได้หนึ่งวันติดโควิดเลย นะครับ
ฉันมีความสุขมาก
คราวนี้หลังจากหายจากโควิดไปสองอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
อ่ะหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมเริ่มต้นใหม่นะครับ
ผมมีความสุข
อืมเออมาแล้วแหละ
อ่า วันนี้เรามาชมกับเครื่องสี่เอ้ยหกพันลูเมนนะครับผมเป็น สี่ เค นะครับ เป็น สี่ เค Entrance นะครับผมเป็น Full เอช ดี นะครับเป็น สี่ เค Upscale ภาพสวยๆนะครับให้ภาพรายละเอียดที่คมชัดมากกว่า Full เอช ดี ถึง สอง เท่านะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับรองรับ เอช ดี อาร์ นะครับตามที่บริษัทเคลมไว้นะครับ ดูภาพสวยๆนะครับ เปิดไฟทุกๆอย่างเลยนะครับ แล้วก็นะครับตอนนี้เราก็มีรุ่นนี้พร้อมจะส่งนะครับ มีเครื่องพร้อมส่งเลยนะครับสำหรับ แอล เอส หนึ่งสองพัน บี เป็นเลเซอร์นะครับเป็น home cinema นะครับผม สี่ เค นะครับ บรรยากาศแสงสว่างสว่างอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นโชว์รูมนะครับดูหนังนะครับ เลยวันหยุดสุดสัปดาห์ วันนี้ครับ โรงหนังในบ้านกับอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับผม เนี่ยครับ
เราเคยเจอกันไหม
กำลังลุ้นกับหนังอยู่ นะครับโรงหนังในบ้านกับอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับผม <coughs> ขอจบการรีวิวนะครับ สำหรับโรงหนังในบ้านไว้เพียงเท่านี้นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ากันเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้ง Facebook นะครับ และ YouTube นะครับ หรือโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ เจ็ด ห้า เก้า สาม สี่ สวัสดีครับ